เคยเห็นไหมนี่คืออะไร นี่คืออะไรคะ มีใครเคยเห็นไหม นี่เห็นไหม อันนี้ไปเดินตลาดนะคะ เดินตลาดแล้วก็ มีแม่ค้าคนหนึ่งเขาขายให้ เขาก็บอกว่าซื้อไว้สิ ซื้อไว้ติดตัว เขาว่าอย่างนี้ไง โอ้ เป็นสิบสิบปีแล้ว ซื้อไว้นานแล้ว แต่ก็ยังคงสภาพอย่างนี้แหละ ของ เขาบอกว่าให้มีของครบของแหลมอ่ะ ให้มีติดตัว คือว่าของแหลมใช่ไหม คือว่าเราจะฉลาดหลักแหลม แต่ก็ยังโง่อยู่ <laughs> ขนาดถือไว้อะก็ยังโง่อยู่นะ ถ้าไม่ถือไว้อะแล้วจะยังไง เราจะโง่ขนาดไหน ท่านรู้ไหมว่านี่คืออะไร นึกออกหรือยังว่าคืออะไร จะเฉลยให้ อันนี้คือขนเม่น ขนเม่นนะคะ ขนเม่น เคยเห็นไหมขนเม่น นะคะ นี่ขนเม่นค่ะ นี่แหละขนเม่น ถ้าเจอแล้วก็ให้ซื้อติดกระเป๋าไว้นะ เขาบอกว่าแม่ค้าเขาบอกว่านี่เป็นของที่ดี เป็นสิ่งที่ดีเขาว่าอย่างนี้นะคะ ก็เลย ซื้อติดกระเป๋าไว้เลยค่ะ ติดกระเป๋าไว้ ติดกระเป๋าไว้อย่างนี้แหละ ก็เอาไว้เป็นขวัญกระเป๋าค่ะ ของเก่า เรานั้นเป็นคนเก่าก็เลย หัวโบราณก็เลยมีแต่ของเก่า นะคะ ก็เลยมีแต่ของเก่า